สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติค่ะ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะคะดำเนินการโดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 64 ค่ะ วันนี้ดิฉันสวิตานาคานครนะคะนักศึกษาวปอรุ่นที่ 64 เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ชมคะในการนำเสนอยุทธศาสตร์ต่อรัฐบาล ในการแถลงผลของนักศึกษาวปอรุ่นที่ 64 นะคะก็มีเรื่องหนึ่งค่ะที่เราอยากจะนำเสนอให้รัฐบาลนำไปปรับใช้การปรับปรุงยุทธศาสตร์ชาตินะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคนพัฒนาภาครัฐและกฎหมายค่ะซึ่งวันนี้ค่ะคนที่จะมาพูดให้เราฟังในเรื่องนี้นะคะก็คือคุณปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เล็กนะคะพี่เล็กคะเราจะนำเสนอเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาคนพัฒนาภาครัฐและกฎหมายเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรและปัญหาที่มันสะสมมามีอะไรบ้างคะ
จริงๆถ้ามองในภาพรวมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูตอนอื่นมาก่อนเลยเราก็จะพบว่าณขณะนี้ที่เราเผชิญหน้ากันอยู่คือความท้าทายรูปแบบต่างๆนะครับที่เราเผชิญอยู่แล้วเรากำลังรับมือกันอยู่จะรู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้างนะครับ
ค่ะ
ที่รู้สึกตัวบ้างก็อย่าง pandemic นะครับโรคระบาดอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ใช่
ที่รู้สึกตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจมันดูแย่ๆกระทบ
มันก็ดูไม่ค่อยดี นะครับแต่ว่ามันก็ทั่วโลกนะมันไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศไทยมันเป็นทั่วโลกเลย
ค่ะ
มันก็ผลมาจาก pandemic นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับเราถมเงินลงไปเยอะๆ พอถึงเวลาเงินมันเยอะอยู่ในตลาดแล้วเราจะทำยังไงต่อราคาของก็ขึ้นนะครับแถมยังมีเรื่อง geopolitics ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคือ climate change นะครับซึ่งเราไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่
อืม
นะครับเราจะพูดกันถึงปัญหาเฉพาะหน้าซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่เรื่องพันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ไม่ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้เราคงจะแย่ นะครับปัญหาสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของสังคมผู้สูงวัย สังคมผู้สูงวัยเนี่ยอีกหน่อยเราจะพบว่า คนจะไม่ได้เยอะเยอะขนาดนี้ละอีกหน่อยคนจะลดลงอย่างนี้นะครับแล้วก็คนอยู่ในระบบการทำงานเนี่ยก็จะเป็นคนสูงวัย
มีแต่คนแก่ ค่ะ อืม
คนที่อยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นคนอายุน้อยๆก็จะมีจำนวนน้อย
จำนวนน้อยลง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าถ้าคน สูงวัยจำนวนมากคนที่อยู่ในระบบจำนวนน้อยอย่างนี้นะครับ สิ่งที่จะทำให้เอาเงินมาจ่ายเป็นบำเหน็จบำนาญให้คนแก่ดูแลคนแก่
ค่ะ
ในอนาคตจะเรียกว่าคนแก่อาจจะสะเทือนใจไปนิดนึงนะคนผู้สูงวัยแล้วกัน
<chuckles> ผู้สูงอายุ <chuckles> ผู้สูงอายุ
นะครับก็ จะหาไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของเราก็คือ
ค่ะ
เราจะต้องพัฒนาอยู่ 3-4 เรื่องด้วยกันเรื่องที่ 1 คือเรื่องคน
ค่ะ
เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องการบริหารจัดการภาครัฐ นะครับแล้วก็เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องกฎหมายกฎระเบียบ
อืม
อันนี้เป็นฟาวเดชั่นที่สำคัญ
ค่ะ
คือถ้าเราไม่พัฒนาตรงนี้เนี่ยเราไปไหนไม่ได้เลย
อืม
นะครับ ผมเรียนเรื่องคนก่อน
ค่ะ
เรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่า
สำคัญ
คนนี้คือหัวใจในทุกสิ่งในการพัฒนาถ้าคนไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ก็ทำไม่ได้
ต่างก็ทำไม่ได้
อืม
มันก็เหมือนกับที่เราเรียนหนังสือสมัยเด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้ได้เรียนกันหรือเปล่าก็คือไม้ไผ่อันเดียวกับไม้ไผ่เป็นกำ
อืม อืม
ถ้าไม้ไผ่อันเดียวเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็หักนะครับแต่ถ้าไม้ไผ่เป็นกำเนี่ยเราสามารถสร้างพลัง
ค่ะ
และไปทำอะไรได้เยอะมากปรากฏว่า แล้วก็ ถ้าเราไม่สามัคคีกันอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเลยคือความสามัคคีในหมู่ชนของเราเนี่ย
ค่ะเป็นเรื่องสำคัญ
นะครับเป็นเรื่องสำคัญแต่บัดนี้เนี่ยความสามัคคีในหมู่ชนเนี่ยเรามีน้อยลงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เทคโนโลยีมันเข้ามา พอเทคโนโลยีมันเข้ามามันก็ทำให้คนเรามีลักษณะที่เรียกว่า เป็นปัจเจกนิยมมากขึ้นนะครับแม้กระทั่งมือถือของพี่แจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่แจนก็สามารถดีไซน์อะไรต่างๆนานาได้บนมือถือ
ค่ะ
ทุกอย่างเราจะเป็น unique หมด
ใช่
เราเรียกสิ่งลักษณะเช่นนี้ว่า ปัจเจกชนนิยมหรือ individualism
ค่ะ
นะครับคือคนจะนึกถึงแต่ส่วนตัวก่อน พอเวลาจะทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยมันไม่มี
อืม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องสร้างมันขึ้นมา และเราอยากสร้าง awareness ในเรื่องนี้มากๆนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งสำหรับเรื่องคน
ค่ะ
เรื่องคนเนี่ยมีเรื่องขององค์ความรู้
อืม
นะครับไม่ใช่เรื่องของปากท้องอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เรื่องปากท้องจะเป็นเรื่องส่วนหนึ่งนะครับเราพูดถึงความเท่าเทียมกันเนี่ยเราพูดถึงความเท่าเทียมกันส่วนใหญ่เราจะพูดถึงความเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจ
ใช่
ทำยังไงถึงจะกินดีอยู่ด
ความยากจนกับยากจนกับร่ำรีวยอืม
ยากจนร่ำรวยเราพูดกันอยู่แค่นี้
ค่ะ
แต่ว่ามันมีอีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องความเหลื่อมล้ำทางปัญญา และความเหลื่อมล้ำทางความสามารถ
ค่ะ
ความเหลื่อมล้ำทางปัญญาเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยไม่สามารถ ที่จะพัฒนาตัวเองได้ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นักศึกษาวปอ 64 เน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการพัฒนาเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางปัญญา
อืม
นั่นก็คือการสร้างคนให้มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
และยิ่งในช่วง Age Society เนี่ยนะครับเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วเนี่ย อายุ 60 แล้วจะมารอให้หลวงเลี้ยง หรือว่าจะเอาเงินสะสมในช่วงที่เราทำงานอยู่ 20-30 ปี แล้วเราดันอายุยืนยาว
อายุยืนอีกไม่พออีก
มันไม่พอก็จะอยู่อย่างยากลำบาก
<chuckles>
แล้วในช่วงที่เราอยู่อย่างยากลำบากเนี่ยเราจะมีโรคเยอะ
ใช่ อืม
โรคร้ายก็จะรุมเร้าเรา เราต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมาก แล้วรัฐก็จะเก็บเงิน มาดูแลเราไม่ได้ อันนี้ก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องมีความสามารถในการทำมาหากินทุกช่วงเวลา
แม้กระทั่งเราเกษียณอายุไปแล้ว60ไปแล้วเราก็ควรจะต้องมีความสามารถในการเลี้ยงดูตัวเอง
ในทุกประเทศเป็นอย่างนั้น ไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าจะต้องหยุดไม่ต้องให้รอให้ใครมาเลี้ยง
ไม่ต้องรอให้ภาครัฐมาเลี้ยง
เราต้องเลี้ยงตัวเองของเราได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสามารถในการหารายได้ของคนในทุกช่วงระยะเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ข้อหนึ่งที่รัฐธรรมนูญปัจจุบันกำหนดไว้ก็คือว่าเราต้องพัฒนาคนนะครับ
ค่ะ
ให้มีวินัย มีความภูมิใจในชาติ มีความสามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตน นะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อ
ค่ะ
ครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาคนนะครับ ความเหลื่อมล้ำทางปัญญาเป็นเรื่องสำคัญ ถามว่าแล้วเราจะแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางปัญญาได้อย่างไง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ มันมีระบบการเรียนรู้ที่เราเรียกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ค่ะ
มันไม่ใช่การเรียนรู้เฉพาะในห้องเรียนจะต้องไปเข้าโรงเรียนต้องไปเข้ามหาวิทยาลัยจึงจะได้เรียน
ในโรงเรียน อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องพยายามพัฒนากันขึ้นมาก็คือสร้าง ระบบนิเวศทางการเรียนรู้ตลอดชีวิตขึ้นมา
ระบบนิเวศ
ระบบนิเวศทางการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning ecosystem เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เฉพาะเป็นหน้าที่ของรัฐ
อืม
แต่เป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนในสังคมที่จะต้องช่วยกัน
ค่ะ
นะครับ หน้าที่ของรัฐก็คืออำนวยความสะดวกให้ กับสถานศึกษาหรือภาคเอกชนนะครับในการที่จะทำเรื่องนี้ด้วยกัน ถามว่าทำยังไง ถ้าผมจำได้ว่าเราไปญี่ปุ่นกัน
ค่ะ
นะครับ พี่ๆก็คงจะได้ไปญี่ปุ่นท่านผู้ชมคงจะได้ไปญี่ปุ่นกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่คนจะเคยไป
เราจะเห็น มิวเซียม
อืม
ของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งภาคเอกชนเป็นคนทำ อย่างกรณีของ เส้นบะหมี่
ค่ะ
บริษัทนิชชินเขาก็จะทำว่าเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาอย่างไง
อา ใช่ใช่
แล้วมันสร้างแรงบันดาลใจของเขา
ค่ะ
ของคนของเขาเนี่ยขึ้นมาในการที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆนั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่จะพัฒนาไปข้างหน้า
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่แต่เฉพาะว่าเปิดห้องเลคเชอร์แล้วก็สอนอันนั้นไม่ใช่
อา ค่ะ ไม่ใช่การศึกษาขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลผลักดันว่าประเทศไทยว่า
อันนั้นต้องอ่านออกเขียนได้
อันเนี้ยส่วนหนึ่ง อ่านออกเขียนได้แต่ไม่ใช่การ เรียนรู้ที่จะ
ไม่ใช่การเรียนรู้ตลอดชีวิตมันจะอยู่ ในตัวของเราทุกคน
อืม
เราต้องรู้จักอ่าน
อืม
รู้จักคิดรู้จักวิเคราะห์แล้วก็รู้จักลงมือทำเพราะฉะนั้นข้อที่นักศึกษาวปอรุ่น64เสนอเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการผลักดันยุทธศาสตร์ชาติในด้านคนเนี่ยนะครับเราคิดว่าเรื่อง lifelong learning เป็นเรื่องสำคัญมาก
สำคัญ
ถามว่าแล้วเราจะปลูกฝังนิสัยในการศึกษาเล่าเรียนกันยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ทุกคนพยายามดูมือถือกันอยู่ตลอดเวลา เราดูอะไรกัน
ดูอะไรที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์ดูบันเทิง
<laughs> เราอาจจะดูเรื่องบันเทิงเราอาจจะดูเรื่องอะไรแต่ว่าถามว่าแล้วมันมีความรู้อยู่ในนั้นมันก็มีนะ
ดูอะไร มันก็มี
ถ้าเรารู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้สำคัญ
อืม ค่ะ อืม
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีเนี่ย รัฐลงทุนทำให้ละ นะครับตอนนี้เหลือแต่เรานี่แหละที่จะต้องขวนขวายหาความรู้ผมยกตัวอย่างภรรยาผมก็แล้วกัน
ค่ะ
ภรรยาผมเนี่ยช่วง work from home เนี่ย
ค่ะ
ก็ ออกไปซื้อของลำบาก
อืม
ออกไปซื้อของลำบากปุ๊บเนี่ยทำยังไงล่ะ ชอบทานขนมปัง
ค่ะ
เพราะนั้นก็เริ่มต้นจากการเปิด อินเทอร์เน็ตดูวิธีการทำขนมปัง
ดูยูทูบดูอะไรต่างๆ
ดู YouTube ดูอะไรต่างๆนานาซึ่ง
อืม
ใน YouTube เนี่ยมันเป็นเขาเรียก sharing economy นะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของ sharing economy เพราะทุกคนเอาความรู้ด้านต่างๆมารวมกันสูตรใครดีสูตรใครเด็ดมีผลดีผลเสียยังไง
อืม ใช่
เอามาทดลองแล้วก็เริ่มลองทำที่บ้าน
ค่ะ อืมอืม
เดี๋ยวนี้ขนมปังไม่ต้องซื้อกินแล้วพัฒนาไปสู่
อาชีพ
อาชีพอื่นๆ
เสริมอืม
ขนมอื่นๆสิ่งที่อยากทำอื่นๆต่อไป
อืม อืม
นะครับนี่คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนี่เราไม่มีวันหยุดเสร็จแล้วสามารถเราถามว่าสิ่งเหล่านี้สามารถหารายได้ได้ไหม
ค่ะ อืม
หารายได้ได้ด้วย
อืม
นะครับจะแก่จะเฒ่าอะไรมันก็จะเหมาะกับช่วงวัยของเราช่วงวัยของเราคงไม่ไปเป็นนักกีฬาทีมชาติหรืออะไรนะฮะเราคงจะต้องทำอะไรที่มันเหมาะกับวัย
เหมาะกับวัยอืม
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
อันนี้คือตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเลยแล้วก็ถามว่า
อืม
แล้วเราเสนออะไรที่มันเป็นรูปธรรม
ค่ะ
รูปธรรมเนี่ยเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยรัฐจัดให้ละ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต
ความเร็วสูงอะไรต่างๆค่ะ
ทั่วประเทศ นะครับ เชื่อไหมว่าผมไปออสเตรเลียเพิ่งกลับมา เน็ต ที่ออสเตรเลียเนี่ย ไม่ค่อยดี
แย่กว่าเรา
สู้เน็ตบ้านเราไม่ได้เลยอ่ะ
<chuckles> ความเร็วดีมากปื๊ดปื๊ด <chuckles>
บ้านเรานี่ปรี๊ดปราด แต่เราก็ยังบอกช้าอยู่อีกนะ แต่ของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าลมพัดมาทีฮูหลุดหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานมีละ ในนี้ถามว่าแล้วเราจะส่งเสริมสนับสนุนอำนวยความสะดวกเขายังไง
อืม
เราคิดว่าภาครัฐควรจะมีส่วนเป็นคนนำนะครับในการที่จะไปชักชวน
ค่ะ
ในการที่จะให้ความรู้กับคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เรามีเรื่องสินค้าชุมชนอยู่แล้ว
อืม
สิ่งที่เราพยายามทำก็คือทำยังไงให้สินค้าชุมชนมันขายออกไปได้
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้การค้าขายออนไลน์มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับแต่ว่า บางทีพี่น้องประชาชนอาจจะยังไม่รู้รู้เฉพาะรุ่นหนุ่มรุ่นสาว
ค่ะ
ว่าจะขายออนไลน์ขายยังไงอะไรจะ F อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้ นะครับแต่ว่าจะสอนให้คนที่ทำ วิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
เขาขายของแบบนี้ได้ยังไง
อืมชาวบ้านต่างๆ
เมื่อไหร่จะมีคนมา F ผ้าไหม
<chuckles>
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเรามีผ้าไหมสวยๆ
อืม
แล้วเรามีคนมา F ผ้าไหมเรามีผ้าไหมสวยๆโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปซื้อ
อืม ใช่
และเดี๋ยวนี้ระบบโลจิสติกในเรื่องของการขนส่งมันก็มีอยู่แล้ว
สะดวกด้วยค่ะ
นะครับเพราะนั้นจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะใช้สถานศึกษาในท้องถิ่น
อืม
สถานศึกษาของชุมชน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนก็ดีไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยในชุมชนก็ดีเนี่ย
ราชภัฏต่างๆค่ะ
ราชภัฏราชมงคลอะไรต่างๆซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศอยู่ละ
ใช่
ช่วยกันทำโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ
ให้น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงคนสูงอายุแล้วก็ทำแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เราขาดแคลน คนในด้านวิทยาการต่างๆนะครับไอ้พวกนี้มันต้องใช้ฝีมืออย่างเช่น
ค่ะ
robotic นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลมีนโยบายที่จะผลักดันนะครับการผลิตของประเทศเนี่ยให้ไปสู่เรื่อง การผลิตที่มีเทคโนโลยีชั้นสูง ไอ้เรื่องนี้ต้องเรียน
อืม
ไอ้เรื่องนี้ต้องเรียนถามว่าแล้วเรียนยังไงก็เรียนโดยการทำไปด้วย
ค่ะ
นะครับแบบที่ต่างประเทศก็ทำเนี่ยเขาหลักสูตรของเขาเนี่ยคือ ไม่ได้สอนเฉพาะในโรงเรียน ไม่ได้สอนในเฉพาะมหาวิทยาลัยแต่มีการฝึกงาน
ค่ะ
เป็นไปได้หรือไม่ว่าเราจะทำโครงการแบบนี้ร่วมกับภาคเอกชน
อืม
นะครับ เขาต้องการคนประเภทไหนความรู้ประเภทไหนเนี่ยเราก็ไปจัดการ
ฝึกให้
ฝึกให้
อืม
ส่งเขาไปฝึกงานร่วมกับภาคเอกชน
ค่ะ
ในระหว่างฝึกงานเราอาจจะมีสวัสดิการให้นักเรียนอาจจะจ่ายคนละครึ่งก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับเป็นค่าฝึกงานให้น้องๆที่เข้าไปอยู่ทำงานอยู่ในโรงเรียนหรือว่าแล้วแต่เอกชนจะใจดีเอามาลดภาษีให้ได้ไหมอะไรประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะได้คนอย่างที่อุตสาหกรรมต้องการ แนวคิดรุ่นใหม่เขาต้องการอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากอันนี้เป็นเรื่องคนที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราผลิตชุด ความคิดอยู่ชุดหนึ่งเราบอกว่าหนึ่งก็คือ our future เราต้องเลือกเอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
อนาคตของเราเราต้องเลือก
เราต้องเลือกเอง
อันที่สองก็คือ
ค่ะ
มีความกล้าที่จะทำ
ค่ะ
dare to change
อืม
เปลี่ยนจากตัวเองจากคนที่ เคยทำแต่แบบนี้ไปเป็นทำอย่างอื่น
ค่ะ อืม
นะครับ อันที่สามคือลงมือทำ
อืม
just do it
ต้องทำแล้ว
ต้องทำ เพราะถ้าคิดอยู่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่ได้ทำสักที
ค่ะ ก็ไม่ได้ทำ ก็ไม่ได้ทำ
นะครับ เราจะติดอยู่กับกรอบเดิมๆ เราจะทำนาเหมือนเดิม ทำไมเราไม่ทำนาแบบออร์แกนิกทำไมเราไม่ทำนาแบบ
อืม ใช้เทคโนโลยี
ใช้เทคโนโลยีเข้ามา
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะเต็มไปหมดละ
เยอะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเผชิญหน้าเนี่ย เราจะต้องคิดให้รอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง climate change น้ำมาก น้ำน้อยอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถใช้องค์ความรู้ของเราได้ อันนี้เป็นเรื่องการพัฒนาคน
ค่ะเหลือการพัฒนาภาครัฐและกฎหมายค่ะ
ส่วนการพัฒนาภาครัฐเนี่ยภาคต้องยอมรับนิดหนึ่งว่า นอกจากคนทั่วๆไปเนี่ยซึ่งเป็นกำลังผลักดันแล้วเนี่ยทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันจูงมือกันไปข้างหน้า
ค่ะ
แต่คนที่มีส่วนสำคัญก็คือภาครัฐ
ค่ะ
ภาครัฐเนี่ยคือแกนนำหลักของทุกประเทศที่จะต้องทำถามว่า ในความท้าทายใหม่ที่ภาครัฐเผชิญ เราเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง เราเผชิญหน้ากับเรื่อง Age Society นะครับ
ค่ะ
การเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
ผู้สูงอายุ
เราเผชิญหน้ากับเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่อง climate change เป็นเรื่องสำคัญ economic
อืม
ถามว่าสถานการณ์เช่นนี้มันบีบรัฐทำไม มีคนพูดกันอยู่มากครับว่าภาครัฐเนี่ยโครงสร้างใหญ่เทอะทะ
ค่ะ
คนก็เยอะ งบประมาณก็เยอะ
อืม ค่ะ
นะครับ ใช้เงินไปกับงบบุคลากรเนี่ย70
อุ้ยอ้าย
กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โฮ
เพราะนั้น ถ้าจะเป็นไปได้ไหมจะปรับโครงสร้างก็ให้เล็กลง อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่ง แต่เรื่องการปรับโครงสร้างเนี่ยต้องใช้เวลา
อืม ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่ดูเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันก็
นี่ ใหญ่มากแล้วพอไปแตะเข้าปุ๊บพอมัน
อืม
เหมือนไปกระทบกับ comfort zone ของใครต่อใครเนี่ย ทุกคนก็จะบอก
มันจะมีกำแพงกั้นกันทั้งนั้น <chuckles>
ไปทำที่ your own backyard ก่อน
ง่ายๆก่อน <chuckles>
<laughs> อย่ามาทำที่ฉัน อย่ามาเริ่มที่ฉัน คือทุกคนมี resistance คือกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงหมด
ใช่
แต่ไม่คิดว่านั่นคือโอกาสใหม่ ๆ ที่เราจะได้ออกไปเปลี่ยนอาชีพใหม่ นะครับ เราคงคิดว่าเราจะขยายอายุเกษียณดีไหม
อืม อืม
ในทางตรงข้ามถามว่าทำไมเราไม่ย่นอายุเกษียณล่ะ อย่าง 60 ล่นมาเหลือ 50 แล้วช่วง
อืม
10 ปีสุดท้ายเนี่ยคุณสามารถ leave ออกไปทำประกอบอาชีพอื่น
ทำอย่างอื่น
ซึ่งถ้าทำแล้วมันโดนใจคุณก็ไปทำอย่างอื่นได้ แต่เรื่องนี้ต้องคิดมากใช้เวลา
ใช่ มันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่
แล้วพอโยนหินออกไปเนี่ยปุ๊บก้อนหินก็จะกลับมาทันที <laughs> แล้วกลับมาหลายก้อนโยนไปหนึ่งก้อนก็จะกลับมาหลายก้อนนะครับ
<chuckles> จะโดนเลย <chuckles>
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ นักศึกษาวปอ64เสนอคืออย่าเพิ่งไปแตะโครงสร้างมันมากอันนั้นต้องใช้เวลาต้องทำความเข้าใจกันเยอะ
ค่ะ
ปรับวิธีการทำงานก่อน
ค่ะ
นะครับวิธีการทำงานเนี่ยปรับได้เร็วนะครับเราคิดว่าถ้าเราปรับวิธีการทำงานได้เนี่ยโดยนำเทคโนโลยีซึ่งเป็นความท้าทายหนึ่งเข้ามาใช้เนี่ย เราจะสามารถทำให้ระบบราชการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้
ค่ะ
ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้เอาพี่น้องประชาชนอยากสั่งอาหาร เดี๋ยวนี้ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดตึ๊กตึ๊กอยากกินอะไรกี่ชุด
กด อืม
เผ็ดน้อยเผ็ดมากได้หมด ภาครัฐทำได้ไหม เอาให้ได้แค่นี้ก่อน
อืมเป็น Digital Government
เป็น digital government เอาระบบดิจิทัลเข้ามาใช้แบบที่เอกชนเขาทำทำได้ไหม
ค่ะ
แต่แล้วถ้าเอามาเข้ามาทำแล้วเนี่ย ตอบสนองความต้องการไปสำรวจความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนเหมือนที่เอกชนทำเนี่ยว่าเขาพอใจมากขึ้นไหม ถามว่าทำอยู่ไหมทำอยู่ แต่ว่า มันติดข้อกฎหมายบางประการ
อืมเพราะฉะนั้นต้องมีการพัฒนากฎหมายควบคู่กันไปด้วยเหรอคะ
ครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยเราพยายามแก้กฎหมายกันอยู่นะครับมันมีกฎหมายเรื่องการ บริหารงานภาครัฐ โดยระบบดิจิทัลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่มันขาด missing link บางประการ missing link ที่ว่านี้ก็คือเรื่องของการอนุมัติอนุญาตอะไรต่างๆตามกฎหมายเนี่ย กฎหมายฉบับนั้นไม่ได้พูดถึง
เพราะว่ามันดูสุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ครับกฎหมายฉบับปัจจุบันก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าออกกฎหมายใหม่ขึ้นมาฉบับหนึ่ง
อืม
เชื่อม missing link เนี่ยเข้าด้วยกันถามว่าทำยังไงก็บอกว่าการอนุมัติอนุญาตตามกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ให้ทำโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ออกใบอนุญาตนะครับรับคำขอออกใบอนุญาต
อืม
ออกใบแทนใบอนุญาตนะครับ อะไรอีกอะ รับเงิน
ค่ะ
นะครับจ่ายเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ออกใบเสร็จรับเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ทำได้หมด
ตอนนี้ทำได้
ตอนนี้ทำได้กฎหมายกำลังจะมีผลใช้บังคับ แล้วถ้าใช้บังคับแล้วเนี่ยหน่วยงานสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับระบบการทำงานของเขาได้
ค่ะ
เราต้องการให้ภาครัฐเชื่อมข้อมูลเข้าด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ
พอเชื่อมข้อมูลเข้าด้วยกันทั้งหมดได้ก็สามารถให้บริการโดยที่ไม่เป็นภาระพี่น้องประชาชน
อืม
พี่แจนเวลาไปติดต่อราชการคงจะเบื่อ ต้องขออยู่นั่นแหละสำเนาทะเบียนบ้านขอสำเนาบัตรประชาชนขอทำไมและเอกสารนี้เอก่สารก็ทางราชการออกให้เพราะนั้นจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราใช้ระบบนี้เข้ามาเนี่ยลดภาระประชาชนนะ
ใช่ ใช อืม ถูกต้องค่ะ
ใครจะมีเครื่องถ่ายเอกสารที่บ้านไม่มี
ค่ะ
รับรองไม่มี
มันเป็นภาระที่จะต้องไปนั่งถ่ายเอกสารแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวไปติดต่อทุกครั้งก็ต้องมีทุกครั้ง
ทุกครั้งก็แล้วก็เซ็นรับรองถามว่าเซ็นรับรองทำไมก็เอกใบ สำเนาบัตรประชาชนก็หลวงก็ออกให้นี่ ก็หลวงก็รับรองเองดิแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลกันเข้าด้วยกัน
อืม ค่ะ
ทำอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วเรื่องค่อยพอเราได้ข้อมูลที่ชัดเจนเหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะมาทำเรื่อง ของการให้บริการในลักษณะ one stop
ค่ะ
service ได้เบ็ดเสร็จเลย
อืม
ทีนี้ใบอนุญาตอะไรก็ตามเนี่ยจะขอมี list รายการให้เสร็จสรรพปุ๊บคุณก็ติ๊ก
อืม
เอกสารอะไรที่ทางราชการออกให้คุณก็ไปดูเอา
อืม
ไม่ต้องมีขอเอกสารเพิ่มบางส่วนเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
มันจะทำให้บริการภาครัฐเนี่ยสะดวกได้อยู่ที่ปลายนิ้ว
เป็น one stop service ได้ด้วยใช่ไหมคะควรจะเป็น
ใช่ ตอนนี้เราทำอยู่แต่ว่ายังไม่เต็มที่ เพราะว่าติดข้อกฎหมายที่ว่าเพราะว่าพอมีกฎหมายนี้แล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่าในรอบ
ค่ะ
3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน
อืม
นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้อง set Data Standard ให้มันเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำระบบเชื่อมโยงกันให้ได้ เป็นสถาปัตยกรรมเปิด
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีเรื่อง
ค่ะ
Security ตามมา
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่อง Digital Government ในส่วนของ
ค่ะ
Open Government เนี่ย เราต้องบอกกันเลยว่าเนื่องจากว่าเราทำงานกับพี่น้องประชาชน ยุทธศาสตร์ชาติไม่ใช่ของรัฐบาล แต่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องช่วยกัน
อืม ค่ะ
ผลักดันไปข้างหน้า เพราะฉะนั้น ถามว่าพี่น้องประชาชนจะมาร่วมผลักดันกันไปข้างหน้าได้ยังไง ร่วมคิดครับ
ค่ะ
ร่วมทำครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถามว่าร่วมคิดยังไง ต้องมีช่องทางให้เขาแสดงความคิดเห็น
อืม
เขาจะได้ส่งความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์มาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานจะต้องมีช่องทาง
อืม
สื่อสารกับพี่น้องประชาชน จะโดยตรงหรือโดยอ้อม ทุกวันนี้นะแอบนินทาออกอากาศ ทุกวันนี้จะประกาศสาธารณภัยทีอะไรเงี้ยบางทีเราจะเห็นว่าภาษาราชการล้วนๆเลย
ค่ะ อืมฟังไม่เข้าใจหรอกเอ๊ยอ่านไม่เข้าใจ <chuckles>
นะครับ และ ลัติจูดเท่าไหร่ลองติจูดเท่าไหร่ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ latitude อยู่ตรงไหน <chuckles>
<laughs> คือ logic คือมันต้องง่ายต่อความเข้าใจ
ค่ะ
นะครับ น้ำมาเดี๋ยวนี้น้ำขนาดนี้ 3.5 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง รู้กันไหมว่าระดับน้ำทะเลปานกลางมันอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหน
มันวัดจากไหน
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ ถามเจ้าหน้าที่เผลอยังไม่รู้เลย นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ปรับปรุง ค่ะ
การที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้เนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น Open Government
เป็น Open Government คือให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นร่วมคิดก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วอย่าพูดอย่างเดียว
อา
ร่วมทำกันด้วยนะ
ค่ะ
จูงไม้จูงมือกันร่วมทำ
อืม
อย่างแยกขยะเนี่ย
ค่ะ
ผมเจอคำถามมากมายบอกว่าโอ้จะแยกไปทำไมในเมื่อสุดท้ายเขาก็ไปโยนใส่รถคันเดียวกัน
เดี๋ยวก็ไปกองรวมกัน
เราเห็นแค่นั้นนะเราตัดสินไม่ได้นะ เพราะสำหรับคนเก็บขยะเนี่ย นั่นคือทองคำนั่นคือสิ่งของมีราคา
ค่ะ อืม
นะครับเขาแยกอยู่แล้ว
เขาก็ไปแยก ค่ะ
ถ้าเราช่วยเขาแยกเนี่ยถ้าเราช่วยเขาทำมาหากินด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แล้วทุกอย่างมันจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่พอเราเห็นแค่เขาโยนขึ้นรถ เอาไปกองรวมกันเราก็ขายเหมามาแล้วว่าอ้าวนั่นคือ
อืมฉันแยกไปก็เปล่าประโยชน์ <chuckles>
แยกไปก็เปล่าประโยชน์ถ้างี้จบไม่ต้องทำอะไรกันแล้วก็พูดกันมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันเป็นประโยคที่ควรจะเลิกพูดได้แล้วอะ
อืม
แล้วจริงๆในชีวิตจริงเนี่ยเวลาคนเก็บขยะเขาเก็บ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มแยก
อืม
สังเกตสิตอนเช้าออกเช้าๆหน่อย
ค่ะ
รถจะติด
ค่ะ
ถามว่าทำไมติดติดรถขยะนี่แหละยืนแยกอยู่นั่นน่ะ ถ้าเราแยกเสียแต่แรกแล้วเนี่ยรถก็ไม่ติด
<laughs> ก็จะจบ
carbon emission ก็จะน้อย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้
ที่เราควรจะต้องช่วยกันค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อเสนอสำหรับเราที่เราจะเสนอให้รัฐบาล
ครับ
ใช่ไหมคะในการพัฒนาคนพัฒนาภาครัฐและกฎหมาย
กฎหมายเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
กฎหมายนี่เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องพูดกันค่อนข้างมากทุกวันนี้มีแต่คนพูดแบบเข้าใจผิดๆนะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีกฎหมายก็จะเข็นออกกฎหมายกันจริงๆชีวิตนะครับบอกตรงๆว่ากฎหมายเนี่ยมันจำกัดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนถ้าไม่จำเป็นอย่าออก
ค่ะ ในฐานะนักกฎหมายไม่ได้อยากออกกฎหมาย
ไม่ได้อยากออกกฎหมายเพราะเรารู้ว่ามันจำกัดสิทธิเสรีภาพชนไง
ค่ะ
รัฐธรรมนูญเขาก็เขียนโด่ไว้อยู่นั่นแล้วบอกว่าอะไรที่มันจำกัดสิทธิเสรีภาพคนเนี่ยถึงจะออกกฎหมาย
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้เขียนกฎหมายเนี่ยแสดงว่าคุณมีสิทธิเสรีภาพเต็มอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แต่เราไปเข้าใจกันผิดๆไงแล้วเวลาไปสัมภาษณ์มีปัญหาเรื่องนู้นนี้นั่นเขาก็ไปถาม เรื่องนี้ยังไม่มีกฎหมาย
<chuckles> จริงๆมันมีอยู่แล้ว
ก็จะตอบก็ได้เสียงสั่นๆแล้วก็พยายามเขียนกฎหมายอะไรกันออกมา กฎหมายมีอยู่ ประมาณ 700-800 ฉบับ
ค่ะ
นะครับพรบเนี่ยที่จำกัดสิทธิเสรีภาพเรานะนั่นหมายความว่าสิทธิเสรีภาพเรา 700-800 เรื่องเนี่ยถูกจำกัดถูกไหม
อืม ถูกจำกัดไปแล้วอืม
ถูกจำกัดไปแล้วยังไม่พอ
อืมยังจะมาจำกัดอีก
กฎหมายลำดับรองเนี่ย ซึ่งเป็นออกตามพระราชบัญญัติต่างๆเนี่ยจะไปกำหนดขั้นตอนวิธีการหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขรูปแบบนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดอีก
อืม
มีอยู่ 7,400 กว่าฉบับเนี่ยเท่าที่ผมตรวจมานะเฉพาะกฎกระทรวงอย่างเดียวนะ
โอ้โฮ ค่ะ
ซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องนี้ถามว่าโหมี
เยอะเกินไป
สมมุติว่าตีว่า1 ต่อ 1มันก็มีกระบวนการที่เราจะต้องทำตามแล้วประมาณ 7,400 กว่ากระบวนการ
ค่ะ
แต่ในชีวิตจริงไม่ใช่กฎกระทรวงฉบับหนึ่งจะกำหนดหลายเรื่อง
อืม
เพราะนั้นอาจจะต้องคูณ2คูณ3หรือคูณ 4 7 4 28 ก็
อืม
28,000 เรื่องที่เราจะต้องทำซึ่งมันเป็นภาระทั้งสิ้น
โอ้โฮ ค่ะ
นะครับ
แล้วเราจะเสนอยังไง
เพราะฉะนั้น ข้อเสนอของเราคือตอนนี้ที่มีการเสนอให้ปฏิรูปกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเราเสนอไปให้มีการแก้ไขกฎหมายระดับพระราชบัญญัติ
ค่ะ อืม
ถามว่าจริงๆพระราชบัญญัติต้องแก้ไหมบางเรื่องก็ต้องแก้นะ
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมเรียนเลยว่า ผู้ใหญ่เขาพูดกันหลายคนบอกว่านางฟ้าอยู่ในหลักการนะ ซาตานอยู่ในรายละเอียด
โอ้
นางฟ้าในหลักการนี่คือในพร
ดูดีมาก
บจะดูดี
ดีค่ะ
แต่พอลงในรายละเอียดปุ๊บเนี่ยคือซาตานชัดๆกำหนดขั้นตอนหลักเกณฑ์เนี่ยให้มันยากเย็นเข้าไว้เนี่ย
อืมอืมอืม มันก็ไม่ใช่เรื่องที่
แก้ตรงนี้ก่อนได้ไหม
อืมค่ะ
ดังนั้นเราคิดว่ายุทธศาสตร์ที่เราจะผลักดัน
ค่ะ
ในช่วง3ปี5ปีข้างหน้าที่จะทำให้เป็นควิกวิน
ค่ะ
นะครับทำให้มันประสบความสำเร็จได้คือแก้กฎหมายระดับลูกบทโดยเฉพาะยิ่งกฎกระทรวงต่างๆนะครับเร่งทำให้แล้วเสร็จภายใน
ค่ะ
25% ของแต่ละปีแต่ละปี
อืม
มันก็จะครบ 100% ภายใน4ปี
ค่ะ
แล้วก็จะทันสมัยด้วย
อืม
ที่สำคัญคือกฎหมายนี่จะต้องมีการทบทวนทุกรอบระยะเวลากฎกระทรวงก็เหมือนกัน
ค่ะ
บางอันออกมาเป็น10 ปีแล้วไม่ใช้เลย
ค่ะ
ไม่ได้ทบทวนนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหามาก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอของนักศึกษาวปอ64ที่จะนำเสนอต่อรัฐบาลนะคะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอบพระคุณค่ะ คุณปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ค่ะ วันนี้รายการคิดเพื่อชาติก็หมดเวลาแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21:00 น.นะคะ ทาง TNN2 หรือว่าทางช่องทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีค่ะ วันนี้ดิฉันสวิตา นาคะนครและคุณปกรณ์ นิลประพันธ์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ